บทที่ 7031 7032 ในฐานะตระกูลนินจาที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น นินจาอิกะได้เข้าร่วมในกบฏโตเกียวในตอนนั้น และเกือบจะถูกกลุ่มของเย่เฉินกวาดล้างไป จากนั้นพวกเขาก็เปลี่ยนทิศทางตามเวลาและแสดงความจงรักภักดีต่อตระกูลอิโตะในเวลาที่เหมาะสม นี่คือวิธีที่ทำให้พวกเขาหลีกเลี่ยงชะตากรรมขององค์การถูกทำลายล้าง โตเกียวรีเบลเลียนดั้งเดิมเป็นการทะเลาะวิวาทที่ไม่เปิดเผย ดังนั้นโลกภายนอกจึงไม่ทราบเกี่ยวกับความภักดีของนินจาอิงะต่อตระกูลอิโตะหลังจากการทะเลาะวิวาทในครั้งนั้น ความจงรักภักดีดั้งเดิมของนินจาอิงะต่อตระกูลอิโตะเป็นเพียงกลยุทธ์ที่ล่าช้าและไม่จริงใจ แต่หลังจากได้เห็นความแข็งแกร่งของเย่เฉินบนภูเขาเย่หลิง นินจาอิงะก็ไม่มีความคิดที่สองเกี่ยวกับตระกูลอิโตะอีก หลังจากที่ชาวอเมริกันค้นพบอีกานินจัสพวกเขาก็เสนอข้อเสนอที่ซ่อนอยู่มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ เมื่อแฮตทอรี่ฮันโซผู้นำของนินจาอิงะได้รับข่าวความคิดแรกของเขาคือว่านี่เป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะทำรายได้และเงินก้อนใหญ่หากข้อตกลงนี้เสร็จสิ้นก็เพียงพอที่จะเลี้ยงและดื่มให้กับนินจาอิงะทั้งหมดเป็นเวลาหลายทศวรรษ ดังนั้นจึงเป็นโอกาสที่ไม่ควรพลาดและจะไม่มีโอกาสแบบนี้อีก แต่เมื่อได้ยินว่าตะวันนากำลังจะถูกฆ่าในดินแดนตระกูลมิตซุย เขาก็เลิกคิดหาเงินก้อนนี้ทันที เพราะเขารู้ดีว่าหญิงคนโตของตระกูลอิโตะนั้นเป็นหัวหน้าตระกูลอิโตะคนปัจจุบันในตอนนี้ด้วย นานาโกะอิโตะและมิตซุยชินเมลูกสาวคนโตของตระกูลมิตซุยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ฮัตโตริฮันโซรู้ดีว่าเขาไม่สามารถไปบ้านเพื่อนสนิทของผู้นำนิกายเพื่อฆ่าผู้คนเพียงเพื่อหาเงิน ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักเงินแต่เขารู้ดีว่าเมื่อมีเย่เฉินอยู่ที่นี่ ถึงจะฆ่าคนเดียวได้เงิน 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ และถึงแม้จะให้ 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐ เขาก็ไม่ควรใช้ความคิดที่คดเคี้ยวนี้ ไม่เช่นนั้นมันจะไม่ง่ายเพียงแค่หารายได้และใช้ชีวิต บางทีนินจาอิกะอาจจะหายไปจากโลกนี้เลยก็ได้ ดังนั้นฮัตโตริฮันโซจึงไม่กล้ารอช้าและบอกข่าวนี้แก่อิโตะ นานาโกะก่อนทันที หลังจากที่นานาโกะได้ยินเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ เธอก็กังวลอย่างมากเกี่ยวกับความปลอดภัยของเพื่อนสนิทของเธอ นอกจากนี้เธอรู้ว่าเย่เฉินพาภรรยาของเขาไปโตเกียวเพื่อดูคอนเสิร์ตของตะวันนาอยู่ที่นั่นด้วย เธอจึงรีบขอความช่วยเหลือจากเย่เฉิน แม้ว่าตระกูลมิตซุยจะถือว่ามีฐานะร่ำรวยมากอยู่แล้ว แต่อีกฝ่ายได้เสนอข้อเสนอที่ซ่อนอยู่จำนวน 1,000 ล้านดอลลาร์สิ่งล่อใจนี้ยิ่งใหญ่เกินไปและจะทำให้ผู้สิ้นหวังจำนวนมากต้องการจะรับความเสี่ยงนี้โดยไม่คำนึงถึงค่าใช้จ่ายที่ตามมา ในสายตาของผู้สิ้นหวังจำนวนมากเงิน 100,000 เหรียญสหรัฐนั้นคุ้มค่าที่จะต่อสู้เพื่อมันอยู่แล้ว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงถ้าเสนอถึง 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ เย่เฉินเองก็ไม่คาดคิดเช่นกันว่าผู้ที่อยู่ในอเมริกาที่ต้องการชีวิตของตะวันนาจะไม่ยอมแพ้ ดังนั้นเขาจึงถามอิโตะนานาโกะที่ปลายอีกด้านของโทรศัพท์ว่า นานาโกะดอกไม้ที่ซ่อนอยู่มูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนี้ถูกซื้อได้อย่างไร นานาโกะกล่าวว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐได้ถูกแปลงเป็นบิตคอยน์แล้วและบิตคอยน์เหล่านี้ก็ถูกแปลงไปแล้ว พร้อมใช้งานแล้วบนแพลตฟอร์มการซื้อขายตัวกลางที่ใหญ่ที่สุดในเครือข่ายใต้ดิน ข้อกำหนดของภารกิจก็ได้รับการเข้าใจอย่างชัดเจนแล้ว แท้จริงแล้วไม่ว่าใครก็ตามที่สามารถฆ่าตะวันนาได้ เขาก็จะสามารถรับบิตคอยน์ 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐได้แม้ว่าตัวเขาเองจะเสียชีวิตระหว่างการฆ่าและตัวตายก็ตาม ตราบใดที่ได้รับการยืนยันว่าตะวันนาถูกเขาฆ่าก็คือเงินนั้นจะถูกบันทึกไว้ในชื่อของเขาและสืบทอดโดยทายาทตามกฎหมายของเขาทันที นานาโกะกล่าวอีกครั้ง แพลตฟอร์มนี้น่าเชื่อถือมากในเครือข่ายใต้ดิน พวกเขาประสบความสำเร็จในการทำหน้าที่เป็นตัวกลางและผู้ตัดสินสำหรับเหตุการณ์ที่คล้ายกันนับไม่ถ้วน ดังนั้นความน่าเชื่อถือของพวกเขาจึงสูงมาก 5% ของบิตคอยน์มูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์จะถูกใช้เพื่อจ่ายเงินให้กับเอเจนซี่แพลตฟอร์ม ค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างยุติธรรมและเป็นกลาง เพื่อยืนยันว่าใครเป็นคนฆ่าตะวันนาคาดว่าองค์กรนักฆ่าหลายองค์กรและแม้กระทั่งองค์กรอันธพาลในญี่ปุ่นก็ได้รับข่าวนี้เช่นกัน ให้ชนเผ่าและครอบครัวของพวกเขามีความเจริญรุ่งเรืองและมั่งคั่งตลอดไปได้ชั่วชีวิต เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะตบริมฝีปากของเขาแล้วพูดว่า นี่มันยุ่งยากนิดหน่อยจำนวนเงินที่ซ่อนอยู่นั้นสูงมาก แอละมันก็ได้ผลแม้ว่าคนที่ฆ่าจะตายก็ตามผู้สิ้นหวังหลายคนถึงกับสละชีวิตเพื่อให้ได้เงินก้อนโตขนาดนี้ เงินจำนวนหนึ่งสำหรับครอบครัวของพวกเขา และแม้กระทั่งผู้คุ้มกันของครอบครัวมิตซุย หากหลังจากรู้เรื่องนี้แล้วก็สามารถฆ่าตะวันนาโดยไม่ได้เตรียมตัวได้ พูดตรงๆยังไม่รู้ว่าแม้แต่แฟนของเธอจะทนต่อสิ่งล่อใจนี้ได้หรือไม่ เย่เฉินกล่าวอีกครั้ง ในสถานการณ์นี้ไม่มีทางถามทางสหรัฐอเมริกาได้ สถานทูตหรือแม้แต่ตำรวจญี่ปุ่นเพื่อขอความช่วยเหลือ หากมีคนในสถานทูตหรือตำรวจต้องการเงิน 1,000 ล้านดอลลาร์ให้กับครอบครัวด้วยขึ้นมา ความปลอดภัยในชีวิตของตะวันนาจะยิ่งถูกคุกคามอย่างมาก ในทางกลับกันครอบครัวมิตซุยจะยังปลอดภัยกว่าเล็กน้อย อย่างน้อยครอบครัวมิตซุยเองก็จะไม่จริงจังกับเงิน 1,000 ล้านดอลลาร์นี้และพวกเขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องความปลอดภัยของตะวันนาอย่างแน่นอน ใช่แล้ว นานาโกะพูดอย่างเป็นกังวล นั่นคือสาเหตุที่ฉันขอความช่วยเหลือจากเย่เฉินจุน เย่เฉินถามเธอ แล้วคุณอยากให้ฉันทำอะไรล่ะ นานาโกะกล่าวว่า เย่เฉินจุนฉันหวังว่าคุณจะสามารถปกป้องซินเมยอและครอบครัวของเธอได้ฉันเพิ่งถามซินเมยอเกี่ยวกับความปลอดภัยของเธอ เธอบอกว่าตะวันนาพักอยู่ที่บ้านของเธอและคืนนี้ก็จะพักที่นี่เหมือนเดิม ฉันกลัวว่าใครก็ตามที่อยากได้เงิน 1,000 ล้านดอลลาร์นี้จะเสี่ยงและไป ที่บ้านของมิตซุยความสัมพันธ์ระหว่างซินเหมยกับฉันนั้นเป็นเช่นนั้น ในฐานะเพื่อนรักฉันไม่อยากให้เธอตกอยู่ในอันตรายหรือปัญหาใดๆส่วนตะวันนาแม้ว่าฉันจะไม่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเธอ แต่ผู้หญิงคนนี้คือนักร้องหญิงที่โด่งดังที่สุดในปัจจุบันหากเธอถูกฆ่าตายในดินแดนของตระกูลมิตซุยทั้งสามคนนั้นครอบครัวเขาจะถูกวิพากษ์วิจารณ์และโจมตีจากคนทั้งโลก ดังนั้นฉันก็หวังว่าเย่เฉินจุนจะปกป้องความปลอดภัยของเธอได้ อัญญประกาศคู่ หลังจากพูดอย่างนั้นนานาโกะก็ถามอย่างกังวล เย่เฉินจุนคำขอของฉัน มันมากเกินไปไหม เย่เฉินสับสนไปชั่วขณะนอกจากนี้ยังมีความยากลำบากอยู่บ้าง เขารู้ดีว่าเงิน 1,000 ล้านดอลลาร์นั้นน่าดึงดูดแค่ไหนสำหรับคนที่สิ้นหวัง คืนนี้อาจมีคนหลายร้อยหรือหลายพันคนพยายามมาที่บ้านมิตซุยเพื่อปลิดชีวิตตะวันนา แม้ว่าเขาจะมีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษ แต่หากต้องเผชิญหน้ากับศัตรูจำนวนมากแอลก็ยังต้องปกป้องตัวเองด้วยและในขณะที่ปกป้องตัวเองเขาก็ต้องช่วยชีวิตตะวันนาไปพร้อมๆกันความยากก็เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาจึงถามนานาโกะว่า นานาโกะฮัตโตริฮันโซรู้ไหมว่าดอกไม้ลับนี้บอกหรือเปล่าว่าคือใครหรือมาจากองค์กรไหน นานาโกะกล่าวว่า ฉันถามฮัตโตริฮันโซและฮัตโตริฮันโซบอกว่าเขาไม่รู้แต่อีกฝ่ายบอกเขาว่าเขาได้ติดต่อกับกลุ่มผู้มีอำนาจหลายกลุ่ม และการแข่งขันจะค่อนข้างดุเดือด แต่ตราบใดที่นินจาอิงะสามารถฆ่าตะวันนาได้ก่อนคนอื่นๆ นินจาอิงะก็จะมีความสุขไปกับเงินนับพันล้านดอลลาร์ แต่ถ้าคนที่ฆ่าได้เป็นคนอื่นกลุ่มอื่น หากกลุ่มนั้นเป็นผู้นำและจัดการได้ นินจาอิงะก็จะไม่ได้อะไรเลยและไม่เอาแม้ว่าจะจ่ายราคาสูงก็ตาม อย่างน้อยตอนนี้เราก็สามารถมั่นใจได้ว่านินจาอิงะจะไม่ทรยศฉัน ด้วยวิธีนี้นินจาอิงะจะยังคงมีประโยชน์อยู่บ้าง เย่เฉินกล่าวอีกครั้งถึง เอาเป็นว่าคุณขอให้ฮัตโตริฮันโซพาคนมาที่โตเกียวโดมทันทีและให้นินจาอิงะนั้นรับคำสั่งจากฉันชั่วคราวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ส่วนตะวันนาเธอยังคงต้องอาศัยอยู่กับครอบครัวมิตซุยไปตามเดิมชั่วคราว ถ้าเป็นไปได้ฉันจะไปด้วยในคืนนี้เพราะตอนนี้ฉันให้ครอบครัวมิตซุยกำลังดูอยู่